สวัสดีครับวันนี้ ผม วันนี้ผมจะมาสุ่มผลใน map Z piece นะครับผมอันนี้คือ map ที่ผมเพิ่งเคยเล่นนะครับ แต่เห็นเพื่อนเล่นเล่นตามครับโอเคครับตอนนี้ผมจะมาสุ่มหนึ่งแสนโลนะครับถึงมันจะไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ว่าผมเป็นมือใหม่นะอืม นี่ครับหนึ่งแสนโลว่า ผมจะลองพิสูจน์ว่ามันจะได้ผล เอ่อ secret หรือเปล่านะครับโอเค แต่ว่าเป็นคลิปที่เอาไว้ลงนะครับอืม โอเคโอเค ผมจะใช้ auto click นะครับเพราะว่ากดถ้ากดด้วยมือน่าจะ น่าแบบนิ้วงอนะครับโอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดู footage ครับโอเค เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่แบบสุ่มได้นะครับ โอเคนะครับ เหมือนว่าตังค์จะไม่พอนะครับ เดี๋ยวผม ผมจะ เอ่อใส่ ให้ครบตอนหลังนะครับ โอเค ตอนนี้เราจะมาเช็คก่อน ว่าที่เราสุ่มไปกับประมาณแปด แปดแปดแปด แปดหมื่นโลนะครับ ว่ามันได้อะไรบ้าง วะ ครับ อ่า ไม่มีผลเลยครับ ไม่มี secret สักอันเลยนะครับอืม อืมอืมอืมโอเค โอเคนะครับ โอ้ย โอเคนะครับ อืม เดี๋ยวอีก อีกประมาณหมื่น เดี๋ยว อีกประมาณหนึ่งหมื่นสี่พันโลนะครับ เดี๋ยวผมจะเอ้ยเดี๋ยวนะ อีกหนึ่งหมื่นห้าพันโลนะครับ เดี๋ยวผมซื้อ ปั๊บปั๊บ อืม โอเคครับเดี๋ยวผมจะ ถ่ายตารางนะครับ โอเค ตอนนี้ยังไม่เห็นผลนะครับเลยหนึ่งหมื่นห้าพันโลนะครับ โอเค เดี๋ยวตัดมาอีกทีครับ
ลิงบาบูนร้าย